ทำไมได้ยินเสียงนัชชาร้องไห้นะคะ เราขึ้นไปดูกันแล้วเดี๋ยวจะเล่านะคะว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนัชชา
แม่ก็จะไม่เจอมาก
เฮ้ยเขาบอกว่าแม่รักพี่โชคมากกว่า
ไหนไหนไหนมาคุยสิเรื่องอะไรคะลูก หืม
ทำไมถึงบอกว่าแม่รักพี่โชคมากกว่าล่ะ
แม่หนูกลัวพี่พิมแกล้ง
อ๋อเขาบอกว่าแป๊บนึงนะคือตอนนั้นน่ะหนูปิดไฟแล้วทีนี้ เขาบอกว่าเขากลัวพี่พิมแกล้งขังเอาไว้เขาก็เลยจะรีบวิ่งออกแล้วเขามาผลักหนูแล้วหนูรันเซจะล้มอย่างนี้หนูก็เลยแบบว่าเออนัชชาผลักพี่พิมอะไรอย่างนี้แล้วพี่สาก็เลยดุเขาแล้วเขาก็งอนปัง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 ขึ้นมาแล้วแม่ก็บอกว่าอย่ากระทืบเท้าพอขึ้นมาก็ร้องเลย ใช่ไหม
แล้วเกี่ยวอะไรกับพี่โชคล่ะลูก
แม่ เอาไปยังเอาไป
แม่รักพี่โชคมากกว่า ไม่แม่เขารักหนูเท่ากัน
อ่ะลงไปข้างล่างเราไปหาแม่จ๋าไป
อ่ะลงไปหาแม่จ๋าไปคุยกันอ่ะกอดพี่พิมกอดพี่พิม
ไม่
อ้าว อ่ะกอดเร็ว
อ่ะกอดลุงอูไหมกอดลุงอูไหมกอดลุงอู
กอดเร็วกอดเร็ว อุ้ยน้ำตาหยดใส่หัวเลย
ให้แม่จ๋ามาง้อเหรอ
อุ้ยนัชชาดูสิฝนตกฝนตกแล้วดูดิต้นไม้เขย่าเลยนัชชา
นี่รู้รู้ทำไงถึงหยุดร้องได้ เต้นเพลงอะไรนะ
ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็น
เธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊ก
อ้าอย่าตีพี่พิม
ไม่เอาเหรออ้าว
แม่รักพี่โชคมากกว่า
ทำไมอ่ะแม่ไม่ได้เจอกับพี่โชคเลยนะ
นะพี่พิมรักนัชชานะพี่พิมกอดนัชชาแล้วกอดพี่พิมเร็วกอดพี่พิมเร็ว นัชชาเอาลูกโป่งมาให้เย้
นี่พี่โชคอยู่ที่ลาวไม่เกี่ยวนิดหน่อยฮะ
เอ อนี่ ตอนนี้เขากำลังน้อยใจเรื่องพี่ชายเขาอยู่ใช่ไหม หนูคิดว่าแม่รักพี่โชคมากกว่าหนูเหรอ
ทำไมทำไมถึงคิดว่าพี่โชค ทำไมถึงคิดว่าแม่รักพี่โชคมากกว่าเพราะอะไรคะ
แล้ววันนี้หนูไม่ได้ดูแม่หนูวันนี้หนูไม่ได้ดูแม่
ฮะ
อะไรนะ
ทำไม
หนูไม่ได้ดูแม่เอาอย่างหนู
หนูไม่ได้ดื้อแม่ก็เอาแต่ด่าหนู
โอ้โหแม่ด่าหนูว่าอะไรคะ
แม่ด่าหนูว่าอะไรคะ
หืม เนี่ยแม่ด่าหนูว่าอะไรลูก
แค่บอกว่าอย่าผลักพี่พิมพ์เนี่ยนะ ใช
อื่ มอ่าลงไปคุยข้างล่างป่ะไปหาแม่จ๋าป่ะป่ะ
เฮ้ยนัชชา ปากกวางสั่งแหนมเนืองมารู้จักเปล่าไอ้ที่มันเป็นแป้งๆแล้วก็ใส่หมูข้างในอ่ะแล้วก็มีผักด้วยมีน้ำจิ้มน่ากินมากไปดูเปล่าไปดูไหม อ้าวนัชชาจะหลอกล่อซะหน่อย
แล้วทำไงอ่ะลูก
หิวยังหิวยังไปกินข้าวไหมไปกินข้าวไหม เดี๋ยวแม่ด่า
ก่อนมาดูทุเรียนมาแล้วมาพูดว่าหนูจะมาพูดว่าจะพังทุเรียนให้พี่
แม่ซื้อทุเรียนมาแล้วก็อะไรนะ
โชค ไม่ใช่ว่าจะทุเรียนมามันหนูกลับมาจากวันการหนูกลับมาจากโอตาเดี๋ยวไปซื้อของ
หนูกลับมาจากโลตัสหนูไปซื้อของใช่ไหม
ใช่กลับมาห้องเลยว่าจิกดูสิมาแล้ว
อืม เขาบอกว่าแม่รักพี่โชคมากกว่า
อืม พี่โชคเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะแม่จ๋ามาอ๋อแล้ว
ไม่เกี่ยวเรื่องพี่โชคเลยหนูจะมาแฉใส
อ่าอ่าไปไป
เอาเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบอึ๊บก่อนเร็วอึ๊บทีเดียวแล้วแม่จะอุ้มเลยเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบเงียบไม่วางเลยนะเงียบก่อนเงียบก่อน
อ่าไปหาแม่ไปหาแม่จ๋าไปหาแม่จ๋าไป
โชคไม่เกี่ยวเลยเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวพี่โชค
อ่ะเราไปข้างล่างกันไปข้างล่างกัน
ไปกินแหนมเนืองกันไหมไปไหม
เอา
ไปเลยเอามามา
งอน เขาชอบน้อยใจ
เฮ้ยลูกถ่ายคลิปด้วย
ทำไมน้อยใจพี่โชคว่าพี่โชคไม่ได้อยู่ไม่ได้อะไรเลยฮะ
เออนี่นัชชาหนูรู้เปล่าหนูนี่อยู่กับแม่พี่โชคเขาต้องอยู่กับแม่ยายนะ
เดี๋ยวไป ใช่ อยู่กับยาย
แม่ยาย
เขาเรียกว่ายาย
ยาย
เขาเรียกว่าเอออะไรเขาเรียกค่ะ
คือเขาเดินลงบันไดมาแล้วเขาอะเหมือนไปแซงผลักพี่พิมพ์แล้วพี่สาวเขาเห็นเขาก็เลยดุว่าทำไมไปผลักพี่พิมพ์ทำไมผลักพี่พิมพ์เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเพราะพี่พิมพ์เหมือนปิดไฟหรืออะไรก็ไม่รู้นะงอนแล้วก็เลยเดินขึ้นข้างบนตอนแรกเดินไปดีๆก่อนพอถึงขั้นบนก็กระแทกเท้าปึ้งปึ้งปึ้งอย่างนี้ป้ากวางก็เลยบอกว่าหยุดเดี๋ยวนี้งอนก็ได้แต่ห้ามกระแทกเท้าห้ามกระแทกเท้า
กระทืบ
อ๋อที่ร้องไห้เป็น
ป้ากวางด่า
พอป้ากวาง
เพราะป้ากวางนั่นเอง
ใช่ป้ากวาง
นี่เอง
นี่นัชชามาเร็วป้ากวางดุหนูใช่ไหม
ด่า ป้ากวางดุเรื่องกระแทกเท้า
ใช่ไหมหนูเลยเสียใจเหรอ
ทีเนี้ยเขาก็เลยไปร้องไห้แล้วก็พูดถึงว่าแม่รักพี่โชคมากกว่าซึ่งไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้เกี่ยวกับพี่โชคอะไรเลยมันเป็นเด็กเราไม่กระทืบเท้านะคะไม่น่ารักเลย
ไปโรงเรียนครูก็สอน
ห้ามไม่ใช่งอนไม่พอใจก็กระทืบเท้าปัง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 ไม่ได้
เส้นอยู่ไหนอะคะ
แต่ก่อนหนูหนูหายไปแล้วทำไมหนูกลับมากระทืบ
เออห้ามกระทืบเท้า
อืม
มันเป็นไว้ของแกตั้งแต่เกิดแม่
อะไรนะเป็นวัยของเด็กตั้งแต่เกิด
ไม่เกี่ยว ไม่ใช่นะ
มันไม่ใช่เด็กเด็กคนไหนกระทืบเท้าอ่ะ
เป็น เขาบอกอะไรนะจิ๋ว
มันเป็นวัยของเด็กตั้งแต่เกิดอะไรก็ไม่รู้
กระทืบเท้าแล้วมันไม่น่ารักเลยรู้เปล่า
ไม่ได้ ไม่ว่าจะเด็กจะโตก็ทำ
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ห้ามกระทืบเท้า
ใช่พี่พิมกระทืบพี่ก็ตัวก็
ถ้ากระทืบเท้าต้องโดนตีขาเลย
แม่
ทำไมถึงกระทืบเท้าไม่ได้คะ
ไม่น่ารักเลยไม่ได้
อะไรนะ
ดูดูมาจากแล้ว
หนูติดมาจากลาว
เกี่ยว
อยู่ประเทศไหนก็กระทืบไม่ได้นะคะไม่ว่าจะประเทศไหนก็กระทืบเท้าไม่ได้นะรู้ไหม
ติดจากลาวเหรอ
ฮะติดมาจากลาว
ติด
เออเขาบอกติดมา
ไม่เกี่ยว
ไม่จริงหรอกนี่ฟังเงียบเงียบก่อนเงียบ
จากเรา
เงียบ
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 เงียบเงียบ
เงียบเร็ว
อึบก่อน
เงียบ ฮะอะไรนะ
เงียบเงียบ
ให้เขาสงบสติอารมณ์ก่อน
หนูขอโทษค่ะบางคนที่เมื่อกี้หนูก็เชื่อมแต่เอาไปสามรอบ
นี่กี่รอบเนี่ย
กี่รอบ
หนึ่ง สอง
สามรอบต้องต้องต้องกี่นิ้วคะกี่นิ้ว
ถ้าสามเป็นแบบนี้ สามนิ้วแบบนี้นี่พระกวางจะบอกอะไรให้ไม่ติดนี่แค่ไม่ได้ตีนะแค่
โดนป้ากวางตีไหม
แค่ตะโกนบอก
ตะโกน ไปว่านะถ้าเกิดว่าเป็นพี่พิมพ์เมื่อก่อนป้ากวางจะวิ่งตามขึ้นไปแล้วก็ฟาดขาเลย
ใช่โดนไม้บรรทัด
ใช่
เออใช่แต่เนี่ย
เลยรู้ว่า
นี่ตอนนั้นพี่พิมกระทืบเท้านะลูกอูบอกจิวทำไมทำอย่างนี้อย่างนี้เลยดุมาก
แค่ตะโกนว่า
ยิ้มเลยยิ้มเลย
ทีหลังห้ามกระทืบเท้านะคะ
มันไม่ดีเลย
รอบหน้าป้ากวางจะตีขาโอเคไหม
ตอนที่พี่พิมพ์เล็กๆอ่ะพี่ พี่พิมพ์อ่ะกระทืบเท้าแล้วพี่พิมพ์
แล้วก็โดนตีเลย
พิมพ์วิ่งขึ้นไปแล้วพี่พิมพ์ล็อกประตูด้วยประกวงก็หายเหรอคะ
ไม่ได้ล็อกเขาไม่ได้ล็อก อันนี้คืออะไรจินตนาการเอง
ไม่ได้เหรอ
เออหนูถ้าวันหลังหนูงอนแล้วกระทืบเท้าป้ากวางจะตีขาโอเคไหม
โอเค
อ่ะดีมากค่ะ
อ่ะกอดกันก่อนกอดกันก่อนเออ
วันหลังห้ามนะคะ
รักรักกันอ่ะ
ติดมาจากลาวติดมาจากลาวจ้า
เดี๋ยวคือเรื่องมันเกี่ยวกันมันเกี่ยวกับพี่โชคยังไงยังไม่เข้าใจเลย
ไม่เกี่ยวไงแค่แถไป
อ๋อไอ้ นึกว่าไอ้วันนั้นที่สาวันหยุดได้สามวันอะสาส่งของกลับลาวแล้วทีนี้สาไปซื้อของที่โลตัส แล้วขนมมาสาซื้อมาเยอะแยะเลย
อ๋อที่เขาเล่าว่าไปซื้อทุเรียนที่โลตัสอะไรนั่นน่ะอ๋อ
เออเขาพยายามเล่าอยู่ แต่ว่าฟังไม่รู้เรื่อง
เขาทำไมนะสาซื้อของกลับส่งกลับลาว
ใช่ แล้วแม่ที่เชียงไฮ้มาของหนูได้แพ็คเดียวของพี่โชคได้แพ็คใหญ่มาก
อ๋
โอ
อ๋
้
อ
อ
โธ
หนูได้แพ็คเล็กพี่โจ้ได้แพ็คใหญ่
่ แม่ ซื้อให้หนูทุกวันอยู่แล้วแต่แม่ซื้อให้พี่โชคนานๆทีรู้เปล่า
ใช่ นี่แล้วหนูได้อยู่กับแม่ทุกวันนะ
นานๆทีเขาจะได้กินเหรอ
ใช
ใช่
เขาบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าแม่ซื้อเซี่ยงไฮ้เขาแพ็คเล็กของพี่โชคด้วยแพ็คใหญ่มาก
โอ้โห
ไม่กลับ
เสียใจเพราะเรื่องกินเนี่ยเหรอ
อืม
นี่เออ
อืม
นี่หนูได้กินติมบอลอะไรอย่างงี้นะฮะพี่โชคไม่
เออพี่โชคไม่ได้กินไอติมวอล
พอก็ได้กิน
อยากจะกินอะไรแม่ก็ซื้อ
นะ
ใช่
เออ
ให้ทุกอย่าง
วันนี้กินอะไรวันนี้กินอะไรกินไอติมกิน
ทุเรียนหมู
ทุเรียน
ทุเรียน
แม่ตอนกลับแล้วถ้าถือไม่มีโชคเราต้องนอนทั้งคืนด้วยนะแล้วถ้ามันละลายทำไงก็ซื้อตู้เย็นกลับลาวใช่ไหม
เพื่อเสียเวลา แก้ปัญหาในการซื้อไอติมละลายให้ซื้อตู้เย็นกลับไปด้วย
โอเคโอเคโอเค
แล้วจะมาเฉียบปากพี่